สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้าเด้อสำหรับมื้อนี้นะคะเนาะยายหลานจอมจุ้นแฟมิลี่พาพี่พาน้องมาชมสวนพี่น้องคะมาชมสวนสวนอยู่ไสเนาะค่ะเนาะสำหรับสวนนี้นะคะเนาะก็อยู่ที่อำเภอวาปีเฮานี่ล่ะค่ะพี่น้องคะ ตั้งอยู่นะคะจุด บ้านหนองแสงน้อยเด้อพี่น้องเด้อนะคะหนองแสงน้อยนะคะอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามเฮานี่ล่ะค่ะพี่น้องคะป๊าดพี่น้องนะคะ สวนมะเขือเทศนะคะเด้อพี่น้องเด้อนี่นะคะ มีบักเขือเทศใหญ่นะคะ พี่น้องคะแล้วก็บัก เขือเทศน้อยนำเด้อค่ะเด้อนะคะบักเขือเทศน้อยก็เป็นตาแซ่บตาแซ่บเด้อค่ะพี่น้องบักเขือเทศใหญ่ก็ป๊าดกำลังสุกพี่น้องคะกำลังสุกกำลังได้ที่เลยเด้อจ้า หน่วยใหญ่ส่ำใดก็ใหญ่เติบหนึ่งละค่ะพี่น้องกำปั้นคักๆเลยนะคะเด้อนะคะ ดกมากมากนะคะ พี่น้องคะอันนี้ยายหลานให้เบิ่งแถวหนึ่งเด้อค่ะเด้อนี่แถวหนึ่งนะคะเนาะ ป๊าดพี่น้องคะ ยายหลานก็เดี๋ยวสิขอคุณลุงปิดจักหน่วยหนึ่งทับให้พี่น้องให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนะคะ ขอจักหน่วยหนึ่งหน่วยที่มันสุกนะคะเนาะหน่วยใหญ่ๆแต่ว่าตอนนี้ให้พี่ให้น้องเบิ่งไปสากอนเด้อค่ะเด้อนะคะ เบิ่งไปสากอนเนาะ เดี๋ยวยายหลานก็สิอุดหนุนคุณลุงคือกันล่ะค่ะ พี่น้องค่ะนะคะ พี่น้องค่ะเดี๋ยวเห็นแล้วสะออนนะคะเนาะหมายตาไว้เลยเด้อค่ะเด้อนะคะ บักเขือเทศใหญ่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งจูใจเลยค่ะ พี่น้องค่ะผู้ใดมักนะคะ แบบหวานๆเด้อพี่น้องเด้อนะคะ แบบหวานๆแซ่บๆอร่อยๆนะคะ ก็จะประมาณนี้ละค่ะพี่น้องค่ะหน่วยใหญ่ใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งหน่วยมันเด้อค่ะ พี่น้องค่ะเบิ่งหน่วยลูกดูลูกมันนะคะค่ะบ้านเฮาก็สิเอิ้นหน่วยนะคะเนาะหน่วยใหญ่ใหญ่อีหลีนะคะพี่น้องบ่แม่นหน่วยน้อยเด้อค่ะเด้อนะคะกำลังสุกนะคะ พี่น้องค่ะนี่หน่วยบักใหญ่เลยทำยำได้นะคะ พี่น้องค่ะเฮ็ดยำก็แซ่บเด้อค่ะสำหรับบักเขือเทศใหญ่รุ่นนี้แบบนี้นะคะเนาะ เอา นี่ค่ะกำลังเหลืองเอ้ยกำลังเหลืองค่ะพี่น้องค่ะกำลังจะแดงนะคะ พี่น้องค่ะอีกบ่เกินอาทิตย์หนึ่งก็สีแดงใจวายเลยล่ะค่ะ พี่น้องค่ะเบิ่ง มันก็สิมีแบบรุ่นใหญ่รุ่นน้อยนำนะคะ พี่น้องค่ะมีสองรุ่นมีสองแบบเด้อพี่น้องเด้อนะคะ ลูกใหญ่กับลูกเล็กนะคะ พี่น้องคะลูกใหญ่นี่กำลังสุกนะคะ พี่น้องค่ะแต่ว่าลูกน้อยยังบ่ทันได้สุกนะคะ พี่น้อง ลูกน้อยกำลังจะนะ พี่น้องคะกำลังจะ อันนี้คือลูกใหญ่เด้อพี่น้องเด้อนะคะให้พี่ให้น้องได้ชมสวนเอาเต็มๆเลยพี่น้องคะนี่นะคะ มันเป็นแนวใดนะคะยายหลานเห็นแล้วยายหลานโอ้ยอยากให้พี่อยากให้น้องได้เห็นนำเนาะค่ะเนาะสะออนค่ะพี่น้องค่ะเป็นส้วมเป็นส้วมอยู่เมืองเนี่ยลูกหนึ่งลูกหนึ่งโอ้โห เยอะมากนะคะหน่วยใหญ่อีหลีพี่น้องค่ะ ปื๊ดเบิ่ง สามหน่วยนะคะสามหน่วยนี่ส้วมหนึ่งนี่โอ้โห บอกเลยว่าใหญ่จริงๆนะคะ พี่น้องค่ะ เดี๋ยวยายหลานสิขออนุญาตคุณลุงนะคะคุณลุงเพิ่นก็นั่งอยู่นี่ละเฝ้าสวนนี่นี่ละค่ะบ่ไปไสเด้อค่ะเด้อนะคะย่านบักเขือเทศเสียว่าซั่นว่า <laughs> ไปว่าได้ไปว่าได้พี่น้องค่ะเบิ่งมีแต่หน่วยใหญ่ๆอีหลีเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ยายหลานให้เบิ่งแค่แถวเดียวนะคะ พี่น้องค่ะแถวเดียวจริง ๆนะคะ เปิดต้นนี้แฮงดกคักพี่น้องค่ะ เบิ่ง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 พี่น้องเอ้ยบ่ได้อยู่ไกลจังเม็ดค่ะอยู่ไกลๆเฮานี่เองนะคะ อยู่ไกลๆยายหลานเองยายหลานบ่รู้ว่าอยู่นี่มีสวนบักเขือเทศเด้อพี่น้องเด้อรู้สึกว่า บักเขือเทศใหญ่ของคุณลุงนี่เราสิปลูกอยู่สองแถวนะคะ พี่น้องคะ นี่เด้อพี่น้องเด้อนี่แถวที่สองนะคะ พี่น้องคะอันนี้แถวที่หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อแถวที่หนึ่งนะคะ จะเป็นมะเขือเทศใหญ่นะคะ พี่น้องคะอันนี้ก็จะเป็นแถวที่สองนะคะ พี่น้องคะ มะเขือเทศใหญ่นะคะ พี่น้องคะที่ยายหลานให้พี่ให้น้องได้เบิ่งมาเมื่อสักครู่นี้เองค่ะ พี่น้องคะแถวนี้ก็บ่เป็นธรรมดาพี่น้องค่ะแถวนี้ก็ยุ่นหน่วยใหญ่อีหลีเด้อพี่น้องเด้อนะคะยายหลานบอกคุณลุงได้ฉีดยาบ่นี่ บอกเลยว่ายาไม่ได้ฉีดนะคะ อินทรีย์โดยเฉพาะเลยเด้อพี่น้องเด้อคำว่าอินทรีย์นะเฮาสามารถเก็บแล้วก็กินได้เลยค่ะ ถึงแม้ว่าบ่ต้องล้างเนาะค่ะพี่น้องคะแต่ว่าหลักๆแล้วก็ให้ล้างก็ดีที่สุดนะคะ พี่น้องคะคุณลุงป๊าดดูแลได้ดีที่สุดเลยค่ะ พี่น้องคะอินทรีย์นะคะ พี่น้องคะอินทรีย์ ปาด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 เคมีไม่มีเลยใช่ไหมคะคุณลุง เคมีบ่มีจัก หน่อยเลยค่ะ พี่น้องคะขนาดเคมีบ่มีได้นี่ขนาดเคมีบ่มีแล้วจ้านี่ค่ะ เคมีไม่มีนะคะเปิดเบิ่งคุณลุงเก็บให้แล้วพุ่นน่ะได้แล้วพี่น้องคะคุณลุงกัดให้เบิ่งนะคะ พี่น้องคะนี่เด้อเจ้าของสวนพี่น้องคะ ทำให้ดูกินให้ดูด้วยนะคะปลูกให้เบิ่งแล้วบ่แล้วเด้อพี่น้องคะยังกินให้เบิ่งพร้อมเด้อพุ่นน่ะแซ่บหวานบ่จ้าคุณลุง
หวาน
หวานบักคักเลย อันคุณลุงคะจะฝากไปนะคะเด้อให้ขอให้อนุญาตสัมผัสจักหน่อยนะคะเป็นแนวใดปลูกบักเขือเทศนี่งามๆนี่คุณลุงดูแลแบบใดค่ะ หนึ่ง
ไปเอากับ แม่ป่าไง
โอ้
แม่ป่าไงจัดการ
อ๋อคุณลุงก็เป็นผู้ดูแลอยู่นี่นะคะเนาะแต่ว่าหลักแล้วก็เป็นผู้รดน้ำเอาปุ๋ยใส่แม่นบ่
ครับครับ เขาคือ
ปุ๋ยคอกเฮานี่เนาะแม่นบ่
เคยก็
ป๊าดคุณลุงเว้าบ่ใครอันนี้ปานใดเด้อค่ะพี่น้องคะจังใดก็ขอโทษขออภัยนำแต่ว่าคุณลุงก็อยากบอกเฮาอยู่ว่า
ถึงว่า
ดูแลแบบใดนะคะ พี่น้องคะยายหลานบอกได้เลยว่า คุณลุงนะคะ ดูแลเองนะคะรดน้ำเองใส่ปุ๋ยเอง ปุ๋ยคอกเฮาเด้อค่ะเด้อปุ๋ยอินทรีย์นะคะ พี่น้องคะนี่อันนี้คือนะคะ เดี๋ยวอันนุขออนุญาตเก็บหน่อยหนึ่งเด้อค่ะเด้อเอาหน่อยหนึ่งหน่วยใหญ่ๆเพราะให้พี่เพิ่นได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเดี๋ยวหนูสิเก็บเองดอก แต่ว่าอันนี้คือให้เบิ่งก่อนนะคะเนาะอันนี้คือบักเขือเทศน้อยเด้อพี่น้องคะมะเขือเทศน้อยนะคะ นี่ขนาดน้อยๆเบิ่ง เบิ่งขนาดบักเขือเทศน้อยเด้อพี่น้องเด้อก็ยังหน่วยป๊าด ดกมากมากอีหลีเด้อพี่น้องค่ะดกคักดกแน่อุ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งจ้าเบิ่ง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 พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งบักเขือเทศดกเด้อค่ะ มา กินให้ดูก็กินให้ดูแล้วนะคะ พี่น้องคะ หมู่เจ้าสีว่าดกน้ำยายหลานมาเอางามเบิ่งเบิ่งเหลียวไปเด้อพี่น้องเด้อนี่เหลียวไปมองไปนะคะถ่ายแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดมักแนวนี้นะคะเนาะเบิ่งมองไปมีแต่ลูกนี่มีแต่หมากมันเด้อพี่น้องเด้อนะคะ กำลังขาวใสเลยพี่น้องคะกำลังขาวใสแต่ถ้ามันแดงขึ้นมานี่ จุดนี้สีแดงใจไวเลยเด้อพี่น้องคะนี่จุดเนี่ยเปิด ยายหลานนี่มาถ่ายทำให้นะคะถ่ายทำให้คุณลุงนะคะ พี่น้องคะว่าป๊าดเห็นว่ามันงามดอกพี่น้องคะเห็นว่ามันงามเห็นว่ามันสวยก็เลยอยากให้พี่อยากให้น้องได้เบิ่งก็เลยอยากให้พี่ให้น้องได้เห็นนะคะเนาะว่ามันงามมันใหญ่ซ้ำใดแล้วค่ะพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งอันนี้พี่น้อง นี่ดกมากนะคะ พี่น้องแดงใจไวไหมพี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งพุ่นน่ะ มึงพี่น้องเด้อพุ่นอุ้ย อันบักใหญ่เลยพี่น้องแดงก็แดงนะคะ ว้าดยายหลานสิเก็บให้พี่ให้น้องเบิ่งสดๆนะคะ พี่น้องขาจะจะเลยเด้อค่ะนี่เด้อนะคะ ลูกบักใหญ่เลยเบื้องหน้าเต็มกำยายหลานนี่หลีได้เด้อ หน่วยนี่แดงที่สุดเลยค่ะ พี่น้องจ้าใหญ่มากนะคะ พี่น้องค่ะพุ่นล่ะเบิ่งเบิ่งที่ล่ะใหญ่กว่าลูกใหญ่กว่าบักแอปเปิลซ้ำบักแอปเปิลใหญ่เด้อพี่น้องค่ะเบิ่งในกำเบิ่งหน่วยใหญ่บ่ใหญ่ก็เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อนะคะ บอกเลยว่าหวานนะคะ หวานมากนะคะ จุลินทรีย์นะคะ พี่น้องคะปุ๋ยบ้านเฮาปุ๋ยคอกนะคะ พี่น้องคะขนาดปุ๋ยคอกเบิ่งเบิ่งพี่น้องขนาดปุ๋ยคอกกับซ้ำนี่เราปุ๋ย ไม่มีเคมีสักก้อนเลยนะคะ พี่น้องคะไม่มีเคมีเด้อจ้าเด้อนะคะ เบิ่งแล้วลักษณะนะคะ คือถ้าเป็น ดูเอานะคะ พี่น้องคะเบิ่งคักเบิ่งเบิ่งพี่น้องเอ้ย งามคักงามแน่เบิ่งพุ่นนะยายหลานให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้เห็นเด้อค่ะเด้อจะจะนะคะ พี่น้องคะสวยงามมากนะคะ ลูกใหญ่ลูกโต ค่ะพี่น้องคะตามต่อนะคะเนาะเพราะว่าในสวนนี้นะคะบ่แม่นว่ามีแต่บักเขือเทศเด้อพี่น้องเด้อบักเขือซุปนะคะ บักเขือลายบักเขือเปราะบักเขือกรอบก็มีเด้อค่ะ พี่น้องค่ะนะคะกำลังดกพร้อมเด้อค่ะเด้อนะคะ เบิ่งลูกมันเบิ่ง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 หน่วยมันเด้อพี่น้องเด้อนะคะ ดูลูกดูหน่วยนะคะ ดูดอกดูใบ เบิ่งดอกพี่น้องค่ะ ดอกก็ดกดกนะคะ ดอกโอ้ย สีม่วงอำถามเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะแต่ละต้นเบิ่งพี่น้องเด้อเบิ่ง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 แต่ละต้นของเราเบิ่ง เบิ่งพี่น้องคะเบิ่งหน่วยเบิ่งกำลังงามเด้อพี่น้องเด้อนะคะ ต้นกำลังสวยต้นกำลังงามด้วยนะคะ พี่น้องคะใหม่ๆเลยเด้อค่ะสำหรับสวนนี้นะคะ สวนเป็นสวนที่เพิ่งปลูกใหม่ๆเนาะค่ะเนาะถ้าบอกว่าเฮ็ดหยังแหน่ก้อนหน้าก็เป็นกะเฮ็ดไร่เฮ็ดนาคือกันนี่ล่ะค่ะ แต่ว่าก็จุดนี้เนาะค่ะจะปลูกตามฤดูกาลนะคะ พี่น้องคะปลูกไว้เพื่ออยู่เพื่อกินนะคะพี่น้องคะบ่ได้ว่าเป็นผลิตผลบ่ได้ว่าเป็นปลูกจำหน่ายขายอิหยังมากมายเนาะค่ะพี่น้องคะพ่อได้อยู่ได้กินเด้อค่ะเด้อนะคะ ปลูกไว้พ่อได้อยู่ได้กิน ประมาณว่าบ่ได้ซื้อเพิ่นแหมค่ะพี่น้องคะอันนี้จะเป็นบักเขือลายบักเขือเปราะนะคะพี่น้องคะแต่ว่าจุดนี้เนาะค่ะเนาะอยู่หม่องเดียวกันนี่แหละค่ะ อันนี้จะเป็นบักเขือยาวเด้อพี่น้องเด้อนะคะเมืองหน่วยมันพี่น้องคะดูสังเกตมานะคะนี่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 เอายายหลานสี่เบิ่งเด้อค่ะเด้อนะคะ นี่จะเป็นบักเขือยาวนะคะมะเขือเขียวเด้อพี่น้องเด้อบักเขือเขียวบักเขือยาวนะคะ พี่น้องคะเบิ่งเบิ่งดอกไหมพี่น้องคะดอกก็กำลังงามเด้อพี่น้องเด้อนะคะป๊าดคุณตาเราดูแลดีอีหลีเด้อค่ะพี่น้องคะเบิ่งจากลักษณะเบิ่งเนี่ยค่ะ พี่น้องคะนี่เบิ่งลำต้นเด้อค่ะเด้อดูลำต้นนะคะ แล้วก็ใบกำลังอวบเด้อพี่น้องคะกำลังทำเป็นทอดยอดได้ดีมากเลยนะคะพี่น้องคะแล้วก็นะคะ ดอกก็กำลังดอกเด้อพี่น้องคะกำลังดอกกำลังผลเนาะพี่น้องคะเบิ่งที่ละผุนผุนผุนแต่ละต้น ป๊าดคุณตาเราดูแลได้ดีอีหลีเด้อค่ะพี่น้องคะนะคะ จุดนี้นะคะจะเป็นมะเขือนะคะ พี่น้องคะมะเขือยาวต้นสวยด้วยนะคะ พี่น้องเบิ่งพี่น้องคะเอาเป็นตัวอย่างได้เด้อค่ะเด้อนะคะ การปลูกการดูแลบำรุงดินนะคะ พี่น้องคะเบิ่งเรา เอาปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกใส่เด้อพี่น้องเด้อปุ๋ยขี้งัวขี้ควายเฮาบ้านเฮานี่แหละค่ะพี่น้องคะ ถ้าบอกว่ามีงัวควายบ่มีค่ะพี่น้องคะของคุณตาก็หลายต้นเอ้ยหลายโตอยู่เด้อค่ะเด้อนะคะงัวควายเฮาก็สามารถเลี้ยงได้เลี้ยงแล้วก็เอาขี้มันมาใส่กับผักกับมีได้เนาะค่ะพี่น้องคะเพราะว่าคุณลุงเราเป็นคนที่ขยันมากเด้อค่ะเด้อสำหรับที่ยายหลานมาเห็นเนาะค่ะเนาะยายหลานก็บ่ได้ว่ามาอยู่นี่ดอกค่ะพี่น้องคะแต่ว่ายายหลานมาเห็น คือเราขยันมากๆเลยนะคะพี่น้องคะเป็นคนที่ขยันนะคะ ทั้งครอบครัวเลยนะคะ พี่น้อง เทิงพี่เทิงน้องนะคะ พี่น้องคะเทิงเอื้อยเทิงอ้ายของเรานำนะคะพี่น้องคะบ่แม่นว่าคุณลุงเราเฮ็ดผู้เดียวนะคะแล้วก็บ่ได้ เฮ็ดผู้เดียวเฮ็ดกับครอบครัวล่ะค่ะ พี่น้องคะถึงแม้ว่าลูกเต้าจั่งซี้ลูกเต้าเล่าหลานเราก็มาเบิ่งมาแยงมาเฮ็ดซอยกันนะคะ แต่หลักๆแล้วผู้ที่ดูแลนะคะ พี่น้องคะก็คือคุณลุงนะคะ เบิ่งติล่ะพี่น้องคะกำลังงามเลยนะคะเนี่ยนะมะเขือยาวนะคะ พี่น้องคะมะเขือยาวกำลังถอดนะคะกำลังถอดผลถอดลูกถอดดอกเลยพี่น้องคะเบิ่งแต่ละต้นของเรานี่ดกดกพี่น้องค่ะโอ้ยสะอ่อนนะคะ พี่น้องยายหลานสะอ่อนหลายพี่น้องเฮ้ย ชอบมากเลยนะคะ พี่น้องคะยายหลานมักแห้งนะคะมักหยังมักการดูแลของเรานะคะบ่แม่นตั้งแต่ต้นบักเขือเด้อพี่น้องคะเบิ่งมีฮอดต้นผักนะคะ อยู่หันน่ะนะเป็นผักซี่นะคะ พี่น้องคะน่ะพี่น้องเห็นบ่ค่ะนะคะ เบิ่งยายหลานสิย่างเข้าไปไกลๆให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะมีผักซี่มีถั่วดินนะคะมาแจมนะ มีบักเขือเด้อพี่น้องค่ะ มีผักอื่นๆนำเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวยายหลานสิพาไปเบิ่งต่อเนื่องนะคะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวสิพาชมผักแป้นนำนะคะพี่น้องค่ะ เยอะแยะเลยนะคะ สำหรับจุดนี้นะคะ ของคุณลุงไม่ได้ซื้อได้ขายพร้อมเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ได้เงินใช้พร้อมเนาะค่ะเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะค่ะเนาะ ตามต่อเด้อค่ะพี่น้องจ้า ให้ดูมะเขือแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปตามต่อจ้า ขอบคุณมากๆค่ะ